สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ พ้อกันยามค่ำยามมืดคือเก่าท่านผู้ชมนะครับ คืนวันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับ มากินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่บ้านเจลอตเตอรี่นี่แหละ
ค่ะ มา มาค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่ สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แม่หมู
มื้อนี้ตำบักหุ่งค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ต้มหน่อไม้
ตำบักหุ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้
ต้มหน่อไม้
ไว้ผลก็ได้รับแม่หมู กินเลย
เดี๋ยว เอฟซีเพิ่นบ่เห็น
เอานะครับท่านผู้ชมมากินข้าวแลงนำกันนะครับ พ้อกันคือเก่านะครับ ได้บักเขือมาให้เจซุปท่านผู้ชมนะครับ กินกับส้มผักนะครับ ต้นหอมนะ กับกะหล่ำ
ค่ะ
เจเพิ่นมีทอดไก่
ค่ะ
นะครับ ทอดปีกไก่กับส้มตำ แม่หมูเพิ่นได้หน่อไม้ต้มมาพี่น้อง เอานะครับ มากินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ คืนนี้พี่น้องจะพาไปรับชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ล็อกบัวใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดล่างคุณปุ้ยให้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ เลขเด่น เลขวิ่งเพิ่นงวด 87 นะครับ เพิ่นให้ 7 กับ 8 มานำกันท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าหามักถ้าหาชอบก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ มาโค้งสุดท้ายพี่น้อง มาโค้งสุดท้ายนะครับ ล็อกบัวใหญ่ เอามากินข้าวแลงนำกันก่อน
ดอกหญ้าบ่
พุ้นนะ ส้มตำนะครับ อันนี้ปีกไก่ทอดนะครับผม ถ่ายให้พอได้เบิ่งจักหน่อย
ค่ะ
แซ่บบ่เจ๊
ฮ้อนมันแซ่บ
อากาศ
แซ่บซุมื้อ
อากาศฮ้อนท่านผู้ชมมื้อนี้
ฮ้อน
หลังจากมื้อวานมื้อก่อนฝนตก มาวันนี้อากาศร้อน เปิดพัดลมมาเจ๊ กดเลยเจ๊
ดังแฮงเนาะ
เปิดโลด เออ มันฮ้อน เออ ตัว
เสื้อกินข้าวแล้วเป็นลมเด้
กดทรายตัว เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากดทรายให้ อากาศมันร้อนพี่น้อง บ่เปิดพัดลมบ่ได้ดอก พูดนะ โอ้โห นี่เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ มาพี่ มาพี่ มาพี่เร็ว มาพี่ มาพี่ พี่
มา มา
เออ มาพี่ มาพี่ เออ นั่งลง นั่งลง นั่งรอ
กษัตริย์
เออ พี่น้องบอกง่ายๆ
สองกษัตริย์
เอานั่งรอก่อนเด้อเต้าหู้เด้อ เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับ จั่งไปชมไปฟังนำกันนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ ล็อกบัวใหญ่นะครับ เพิ่นว่าคืนนี้ประมาณ 3 ทุ่มละท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ มากินข้าวนำกัน ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชม
แซ่บแซ่บ
แซ่บ คือส่งจะอิ่มแล้ว หรือจังได
หายใจไปอิ่มเลย
เอาแซ่บบ่แม่หมู
แซ่บค่ะ มาเด้อเอฟซี มากินนำกันมื้อนี้
เอาท่านผู้ชม นี่ละเมนู คุณนะ บอกแล้วกัน
ส้มผักแซ่บอยู่บ่
จังไดหน่อไม้คือบ่มีไผกิน
บ่าวเฒ่าส้มผักพอดีพอดี
เออ ครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยบัวใหญ่อยู่ในสายนะครับ ล็อกบัวใหญ่นะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ มาโค้งสุดท้าย มาใกล้ๆ มื้อนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าคืนนี้นะครับดึกแล้วพี่น้อง FC ก็อาจจะพักผ่อนนะครับ บ่าวเฒ่าจะสรุปชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ที่คุณปุ้ยให้ต่องวดไว้นำท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดล่างหลักหน่วย 5 นะครับ เพิ่นให้ 5 หลักหน่วยนะครับ มีทั้ง 8 ทั้ง 5 นะครับ มานำกันท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่น จะสรุปให้โค้งสุดท้ายให้ FC ได้เบิ่งนำนะครับ เอา ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสาย มาชมมาฟังนำกันครับ ล็อกบัวใหญ่นะครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เป็นจังไดครับ ทั้งบัวใหญ่ฝนตกบ่ครับผม
บ่ตกครับผม
สองมื้อที่ผ่านมาบ่ตกบ่คุณปุ้ย
ก็ตกอยู่ครับผม ตกอยู่
ตกอยู่บ่
ครับ
กินข้าวเรียบร้อยบ่คุณปุ้ย กินข้าวแลงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอา ท่านผู้ชมนะครับ คุณปุ้ยจะเป็นเซียนพูดน้อยนะครับ เซียนพูดน้อยนะครับ เว้าบ่หลาย จะมีแต่บ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ จะเว้าหลายแน่นะครับ พอให้ได้เวลาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ FC บางท่านก็เข้าใจนะครับ FC บางท่านก็ว่าบ่าวเฒ่าเว้าหลายนะครับ บ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งเร็วนะครับ ก็รีเบิ่งเอาท่านผู้ชม <laughs> นะครับผม เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม
ล็อกบัวใหญ่
ครับผม
นะครับ 2 พฤษภาคม 68 เอาเลยครับ
ครับผม เด่น 5 3 กับ 1 ครับผม
เด่น 5 กับ 3
ครับผม รอง 1 ครับผม
รอง 1 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งท่านผู้ชม เด่น 5 กับ 3 ตัวรอง 1 ครับ
ครับผม จับคู่ก็มี 51 ครับผม
ครับ
52 ครับผม
51 52 ครับ
55 ครับผม
ห้าหยังครับคุณปุ้ย
55 ครับผม
55 มาเบิ้ลบ่งวดนี้
31 ครับผม
31
32 ครับผม
32
35 ครับผม
ครับ 35 ครับ
11 ครับผม
11
12 ครับผม
ครับ 12
15 ครับผม
15 15 51 กลับตัวน้ำเลยครับ ชุดเด่นนะครับ เด่น 5 กับ 3
ครับผม
ครับ ตัวรอง 1
ครับผม
คู่เด่นคู่เน้นครับคุณปุ้ย
คู่เน้นมี 51 กับ 52 ครับผม
ครับ เน้นคักๆ ตัววงมันมาครับผม
ครับผม
วง 51 กับ 52
ครับผม
หลักสามมีตัวเน้นครับ มีตัวเด่นตัววงบ่
ก็มี 35 ครับผม
35 โอ้ 31 32 เป็นตัวรอง
ครับผม
ถ้าเน้นสามคู่ก็มี 51 52 หลักกับ 35 ท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
เพราะว่าคุณปุ้ยเด่น 5 กับ 3 เลขวิ่งให้เด่น 5 กับ 3 ถ้าบ่มักเลขติดท่านผู้ชม ถ้าบ่มัก 125 คุณปุ้ยจับ 125 มาเป็นเลขติดนะครับ เลขเด่นมี 5 มี 3 รอง 1 นะครับ จับเลขติด 1 125 ถ้าผู้ใดบ่มักเลขติด 125 นะครับ มีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่ 531 เด่น 5 กับ 3 กลับตัวนำครับคุณปุ้ย
ครับ ก็ได้ครับผม
แต่ว่าจะเน้นตรงๆ
ครับผม
เน้นตรงๆ เอากันกลับตัวนะครับ กลับด้วย แต่ว่าเน้นตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ คือกัน คุณปุ้ยว่าให้กันกลับตัวนำ เพราะว่าจะเป็นเก้าคู่นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ กลับตัวด้วยนี่คือกัน ถามมาคือมาตรงๆ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่คุณปุ้ยย้ำชุดล่างอย่างเดียวให้นำท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะสรุปชุดล่างคุณปุ้ยบัวใหญ่ให้นำท่านผู้ชมนะครับ เอามาเบิ่งนำกัน เอาคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ อยู่ในสาย ล็อกบัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับผม เลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 3 นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
รอง 1 ท่านผู้ชม หลัก 5 มี 51 52 55 นะครับ หลัก 3 มี 31 32 35 ให้เน้นหลัก 5 กับหลัก 3 มาคุณปุ้ย
ครับผม
หลัก 1 เป็นตัวรองท่านผู้ชม 11 12 15 เป็นตัวรองนะครับ แต่ว่าเน้นนี่เน้นตรงๆ ท่านผู้ชม ให้เน้นตรงๆ นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เน้นตรงๆ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักจะกันกลับตัวด้วยนะครับ เน้นคือตรงๆ แหละท่านผู้ชม เพราะว่าหลัก 1 เห็นไหมครับ 11 12 15 นะครับ มี 51 15 นี่ชุดนี้กลับอยู่ในตัวนะครับท่านผู้ชม เน้นตรงๆ นะครับ ถ้าผู้ใดอยากกันก็กันกลับตัวด้วยนะครับ หลัก 5 นี่วงกลมให้ 51 กับ 52
ครับผม
หลัก 3 นี่วงกลมให้ 35
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามักถ้าถูกใจท่านผู้ชมก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะครับ ชุดล็อกบัวใหญ่นะครับ บ่าวเฒ่าจะสรุปชุดนี้นำนะครับ ชุดคุณปุ้ยบัวใหญ่ล่างอย่างเดียวพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างนี่ก็ตรงๆ เพราะว่าคุณปุ้ยให้หลัก 10 หลักหน่วยมาแล้วนะครับ เด่นล่าง 9 กับ 7 นะครับ เลขวิ่งนะครับ ชุดนี้ให้ไปเน้นบนท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเด่นล่าง 9 กับ 7 นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
หลัก 9 92 93 96 นะครับ เน้นหลัก 9 ท่านผู้ชม คุณปุ้ยวงกลมให้ 92 กับ 93 นะครับ หลัก 7 72 73 76 เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ เน้นคือหลัก 9 นะครับ ถ้าหาลอตเตอรี่ก็หา 92 กับ 93 นะครับ คุณปุ้ยเน้นให้สองคู่ บ่าวเฒ่าสรุปให้นำเลย หลัก 10 ล่าง 9 7 8 นะครับ หลักหน่วยล่าง 2 3 6 หลัก 8 คุณปุ้ยบ่ได้จับให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักหลัก 8 82 83 86 นะครับ ชุดล่าง ถ้าเน้นให้สองคู่ล่างคือ 92 กับ 93 นะครับ บ่าวเฒ่าสรุปให้นำเลยท่านผู้ชม เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ชุดล็อกเนี่ยบ่ตรงกับล่างนี่ให้เน้นบนเล่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม
หรือ
เน้นบนเลย
หรือผู้ใดมักล่างก็ได้พี่น้องนะครับ ตัวเน้น 51 52 35 เน้นสามคู่ชุดล็อกบัวใหญ่ แม่นว่าคุณปุ้ย
ครับ ครับผม
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชม มาโค้งสุดท้ายนะครับ ล็อกบัวใหญ่ เด่น 5 กับ 3
ครับผม
รอง 1 นะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนคุณปุ้ยซ้ำนี่ครับผม
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ พี่น้องจะเป็นเซียนพูดน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะบ่ค่อยเว้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็จะมีแต่ครับผม ครับผมนะครับ จะถามคำตอบคำนะครับ แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะบ่คือกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าคุณปุ้ยนี่จะเป็นคนเว้าบ่หลายนะครับ จะเป็นคนพูดน้อยนะครับ เซียนเว้าน้อย เซียนพูดน้อยท่านผู้ชม เว้าหลายแต่บ่าวเฒ่านี่แหละนะครับ เป็นเอกลักษณ์ไผมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์บ่คือกันนะครับ ล็อกบัวใหญ่มาโค้งสุดท้ายนะครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น 5 กับ 3 1 เป็นตัวรองท่านผู้ชมนะครับ เลขติดคือ 1 2 5 นะครับ เพิ่นก็จับใส่ 5 3 1 นะครับ 5 นะครับ หลัก 5 มี 51 52 55 นะครับ หลัก 3 31 32 35 เน้น 51 52 กับ 35 ครับ เน้นสามคู่นะครับ ตัวกันคือ 11 12 15 หลัก 1 เป็นตัวรอง หลัก 3 กับหลัก 5 เป็นตัวเด่นนะครับ เน้นตรงๆ แต่ว่ากันกับตัวไว้นำแน่ <laughs> เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทางเลขคำนวณแน่นะครับผม เลขฝันแน่ เลขธูปแน่นะครับผม มีงวดเข้างวดเข้าก็มีท่านผู้ชม งวดหลุดก็มีนะครับ บ่มีไผรู้ว่าจะออกตัวใดนะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทาง ถ้าเฮามัก ถ้าเฮาชอบถูกใจ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอ้า ย้ำชุดล่างให้นำนะครับ ชุดล่างคุณปุ้ยบัวใหญ่เด่น 9 กับ 7 นะครับผม หลัก 9 92 93 96 หลัก 7 72 73 76 เน้นที่หลัก 9 นะครับ วงกลมให้ 92 กับ 93 สำหรับชุดล่างอย่างเดียว บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่าน อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ